ชื่อทองพัน
นามส
พันเบียดโคตร บ้านป่ายางจ้ะ เป็นป่ายางแต่อยู่บ้านเขาพวง
อืมก็คือพื้นที่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
จ้ะ
ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
มันก็งามดีอะ <laughs> ทีแรกเหลืองไม่งาม
ทีแรกของเราเป็นยังไง
แต่พอใช้ไปก็งาม
แต่แล้วผสมยังไงฮะตอนที่ว่าใช้เนี่ยตอนนั้นมันอายุได้ประมาณ
ประมาณกี่เดือนนะปลูกเมษาพฤษภามิถุนา
สาม
3 เดือน ทีนี้มันต่ำมันเหลืองพอเอามาฉีดแล้วมันก็งาม
แล้วผสมยังไงคุณทองผสมยังไงบ้าง
สมช้อนนึง ก็
อะมิโนหนึ่งช้อน
จะแล้วก็
และตัวน้ำ
ตัวน้ำอีกครึ่งฝา
ครึ่งฝาต่อน้ำ
ต่อน้ำ25 ลิตร
อืม ไปฉีดไปครั้งเดียวเอง
จ้ะเพิ่งฉีดครั้งเดียว
แล้วตอนนั้นน่ะเชื่อไหมที่เอาคุยกันจริงๆทีแรกเลยเนี่ย
ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เชื่อเนาะก็อยากลอง
ไม่ใช่ <laughs> อยากลอง
<laughs> ก็อยากลอง
อ่ะแล้วที่เราคุยกันอยู่เนี่ยอ่ะแปลงไอ้ตรงนี้มันต่างกันยังไงนะคุณทอง
แปลงนี้งามกว่า
ฮะของ
แต่แปลงนี้เขางามของหนูไม่งาม ทีนี้ก็เลยอยากงามอย่างเขาแต่อีนี่เขาไม่ได้ฉีดแต่ฉีดที่นู่น
คือของเราฉีดโสมแดงคือฝั่งนี้
อย่างนี้
ฝั่งนี้ของคุณทองฝั่งนี้ใช่ไหมเอานี้ไม่ได้ฉีดอ่ะแล้วมันต่างกันตรงไหนมันในสายตาเอาคุณ
นี่ไม่ได้ฉีด มันเขียว
อ่ะ
นี่มันเหลือง แล้วจากเตี้ยๆมันก็สูง แต่อีนี่ยังว่าไม่งามเท่าของหนูนะ
อืม แล้วอันนี้ของใครล่ะ
นี่ของอีกเจ้า
แต่ก็ใช้เหมือนโสมแดงเหมือนกัน
ใช้ที่นี่หนูให้เขาฉีด
ตอนที่แรกขี้เหร่กว่าทางนี้ใช่ไหม
ที่แรกที่เลยกว่าทางนี้หมดเนี่ยที่นี่ดีกว่าเขาว่าเฮ้ยที่แรกอ่ะ
นั่นไหนคุณทองเดินเข้าไปตรงกลางนี้ตรงช่องว่างนะ
แต่ที่นี่
อ่าแล้วอ๋อเออนี่ยิ่งเห็นชัดเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ เนาะของเขากับของเราเนี่ยมันต่างกันยังไงเนี่ยฮะ
เหลือง
ของเขามันออกเหลืองๆใช่ไหม
เหลือง
อืม
แต่อันนี้มันเขียวแต่อันนี้ยังไม่เขียวเท่าของหนูนะใช่ไหม
อ๋ออย่างเอางั้นเดี๋ยวไปดูของคุณทองที่นู่นกันไป คำว่าขี้เหร่กว่าเขาเนี่ยมันเป็นยังไงฮะตอนนั้นนะ
มันต่ำ
แล้วของเขาแค่ไหนของตอนนั้นของเขาแค่ไหนของเราแค่ไหนเออที่ว่าขี้เหร่นะ
ของเราแค่นี้
อ่ะ
ของเขาแค่นี้
ครับ
พอหนูฉีดแล้วของหนูก็เสมอเขา
อ่ามาตรงนี้ตรงนี้นะ นี่ใช่คันแดนไหม
จ้าเนี่ยกันแดดแต่นี้ของหนู
อ๋อ
แต่นี่ของเขาแต่อันนี้เขาก็ฉีดเหมือนกัน
ก็ฉีดโสมแดงเหมือนกัน
จ้าหนูให้เขาฉีดกระติกนึง
แบ่งให้เขาไปเป้นึง
แบ่งให้เขาไปเป้นึงลองฉีดเขาอยากว่ามึงก็ให้กูมั่งสิกูมีตังค์ซื้ออะไรเงี้ย
ลองฉีด
แล้วก็ไป อ๋อก็เลยเห็นชัดเลยใช่ไหม
จ้าก็เลยให้เขา บอกของกูจะได้งามเหมือนของมึงเขาว่าก็ดีค่ะแต่จะเอาลงมาฉีดข้าวอีกก็เขาก็บอกมันก็งามไปดีเนาะแม่มึงเนาะอะไรเงี้ย
อืม
งามไปดี
เอาอะไรมาฉีด
เอาโสมแดงจ้ะ
เอา แล้วในความเห็นของโสมแดงพอเห็นเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณ ทองรู้สึกยังไง
ก็ดีอะจ้ะจะใช้ไปเรื่อยแหละ
ใช้ไปเรื่อยๆแล้วคิดว่ามันแพงไหม
ก็ไอ้แพงมันก็สำหรับคนไม่มีเงินมันก็แพงแต่เวลาใช้มันก็ใช้ได้เยอะมันไม่ใช้แพงมันก็ใช้ได้เยอะ
อืม ครับครับ
แต่มันใช้ไม่ค่อยเปลืองอ่ะ